สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ว่าไปเรื่อยพอดแคสต์กับคุณชายโอ๊ตวีล็อกไลท์ Channel ครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้นะครับจะขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ ตำนานพระมอเฒ่านะครับตำนานพระมอเฒ่าเป็นตำนานเป็นนิทานเรื่องเล่าของชาวสุรินทร์ นะครับซึ่งเขาเล่าว่าการ ที่จะจับช้างได้เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มีวิธีการนะครับรู้จักวิธีแล้วก็สามารถที่จะจับช้างได้เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มีความสามารถสูงมากนะครับ ซึ่งพระมอเฒ่าเนี่ยตามตำนานเนี่ยเป็นคนที่จะต้องมีความสามารถสูง ในการจับช้างเก่งกว่าคนทั้งหลายนะครับซึ่งจะต้องจับเก่งตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มจนกระทั่ง ได้รับตำแหน่งสูงสุดกลายเป็นพระมอเฒ่า และหลังจากได้รับตำแหน่งอันเป็นตำแหน่งที่ทรงเกียรติแล้วก็จะได้แต่งงานอยู่กินกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ก็เรื่องราวนะครับสืบเนื่องของตำนานพระมอเฒ่าในการจับช้างคล้องช้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมๆกันในว่าไปเรื่อยพอดแคสต์ฉบับนี้ครับ ซึ่งจะเล่าความถึงตำนานพระมอเฒ่านะครับพระมอเฒ่าเนี่ยหลังจากที่ได้ รับตำแหน่งว่าเป็นพระมอเฒ่าก็ได้อยู่กินฉันสามีภรรยากับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายนะครับซึ่งบุตรชายของพระมอเฒ่าเนี่ย ก็ได้ชื่อว่ากล่องนะครับ เด็กชายกล่องนะครับซึ่งตามธรรมเนียมประเพณีเนี่ย ของกลุ่มผู้เลี้ยงช้างแล้วเนี่ย ถ้าพระมอเฒ่าเนี่ยได้ลูกคนแรกเป็นผู้ชายบรรดาหมอช้างทั้งหลายเนี่ยก็จะพากันมาแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชม ถือว่าหมอช้างนั้นเป็นคนที่มีบุญบารมีมากเลยทีเดียวนะครับเพราะ ว่าได้กำเนิดลูกชายมาเป็นคนแรกนะครับและหมอช้างทุกคนก็จะพากันเอาเปลือกไม้กระโดนนะครับมารองรับการยกตำแหน่งสูงสุดให้โดยไม่ต้องไต่เต้านะครับ ถ้าได้ลูกคนแรกเป็นผู้หญิงทุกคนจะเลื่อม จะเสื่อมศรัทธานะครับในครั้งนี้เมื่อพระมอเฒ่าเนี่ยได้ลูกคนแรกเป็นผู้ชายนะครับ จึงสร้างความปิติยินดีให้กับพระมอเฒ่ามากนะครับ พระมอเฒ่าเนี่ยมีลูกชายก็ได้ตำแหน่ง อันยิ่งใหญ่นี้ต่อจากตนพระมอเฒ่าคิดอยู่เสมอว่าจะทำอย่างไรเนี่ยให้ลูกชายของตนเองเนี่ยจะมีความชำนาญเชี่ยวชาญและก็มีความสามารถสูงนะครับในการคล้องช้างในการจับช้างเหมือนกับตนเองนะครับ ตามตำนานนะครับได้กล่าวไว้ว่าในกล่องเนี่ยลูกของพระมอเฒ่าเนี่ย เคยเกิดเป็นช้างมาก่อน นะครับต่อมาหมอช้างก็คล้องมาได้จึงมาได้ตายในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ด้วยสาเหตุอันใดก็ไม่ทราบชัด พอได้เกิดใหม่ก็เกิดมาเป็นลูกของพระมอเฒ่า จึงระลึกชาติได้นะครับ เมื่อกล่องเติบโตขึ้นเนี่ยย่างเข้าสู่วัยรุ่นวัยหนุ่มนะครับ พระมอเฒ่าก็พยายามที่จะฝึก ให้กล่องเนี่ยมีความเชี่ยวชาญมีความสามารถในการจับช้าง แต่อยู่มาวันหนึ่งครับ พระมอเฒ่าเนี่ยก็ได้ชวนภรรยาและลูกเนี่ย ออกไปฝึกหัดจับช้างในป่า โดยไม่ได้บอกกล่าวนะครับ ให้หมอช้างอื่นๆรู้เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา สามคนพ่อแม่ลูกนะครับ ก็ได้เดินทางนะครับ เข้าป่าเข้าดงนะครับ เพื่อที่จะ ไปคล้องช้างนะครับ ก็ได้แวะไปพักใกล้กับต้นไม้ต้นใหญ่ ซึ่งชื่อว่าต้นมุงมังใหญ่นะครับ ที่บรรดาหมอช้างจะเรียกว่าจังรม นะครับ หรือที่พักของพวกหมอช้าง เมื่อเก็บสัมภาระเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พระมอเฒ่าจึงให้ภรรยาเนี่ยอยู่เฝ้าจังรม ทำหน้าที่หุงหาอาหารรอตนกับกล่องเนี่ยกลับมาจากทำพิธีการคล้องช้าง แล้วก็ หรือพิธีออกไปโบสถ์ช้างหรือโพนช้างนั่นเอง ก็เริ่มขึ้นระหว่างพระมอเฒ่าเนี่ยผู้ทำหน้าที่เป็นหมอ นะครับ ขี่คอช้างกล่องเป็นมะ นะครับ ขี่ท้ายช้าง ในระหว่างเดินทางเข้าป่าเกาะกล่องเนี่ย ก็ได้พูดกับพ่อพระมอเฒ่าว่าขอให้พ่อเนี่ย คล้องเอาแม่ช้างและลูกช้าง ส่วนลูกช้างเนี่ยจะตามมาเอง กล่องเนี่ยจะตามเอาเอง ท่านพ่อมอเฒ่าก็พยายามที่จะพูดให้กล่องเข้าใจว่าโดยธรรมเนียมการคล้องช้างนั้นเนี่ย ไม่ให้เอาแม่ช้าง เพราะ ช้างจะอยู่ในป่าเพื่อก่อเกิดลูกช้างตัวใหม่ๆขึ้น และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแม่ช้างก็จะมีพละกำลังมาก แล้วก็ฝึกยากลำบากกว่าลูกช้างด้วย พ่อกับลูกก็ถกเถียงกันด้วยเหตุผลดีทั้งคู่ครับ เมื่อเดินทางมาถึงได้สักพักก็จึงพบเห็นกับช้างโขลงหนึ่ง นะครับ ในโขลงนั้นก็มีอยู่เชือกหนึ่ง ซึ่ง จากการระลึกชาติได้เนี่ยของกล่องทำให้ทราบทันทีว่าเป็นแม่ของตนเมื่อชาติปางก่อนที่กล่องเนี่ยเคยเกิดเป็นช้าง ฝ่ายพระมอเฒ่าเมื่อเห็นช้างเชือกนั้นนะครับ มีลูกเด็กๆ ก็อยากให้ลูกช้างเนี่ยเชือกนั้นเนี่ย ก็จึงขับไล่เข้าไปประชิดตัวอย่างไม่ลดความพยายาม ในขณะที่พระมอเฒ่าทำหน้าที่ไล่ต้อนลูกช้างอยู่นั้นเนี่ยกล่องเองก็ตะโกนบอกพระมอเฒ่าว่าพ่อจ๋าพ่อจ๋าขอให้พ่อคล้องเอาแม่ช้างมาด้วยเถิดนะ อย่าได้คล้องเอาลูกเลย นะครับ เพราะถ้าคล้องเอาลูกช้างอย่างเดียวเนี่ยกล่องจะเกิดความสงสารแม่ช้างมาก ที่ต้องพาลูกวิ่งหนีเอาชีวิตให้รอด ด้วยระลึกชาติได้ที่ตัวเองเนี่ยก็เคยเป็นลูกช้าง แล้วก็ประสบชะตากรรมเช่นนี้มาก่อน จึงตัดสินใจเนี่ยกระโดดขึ้นไปบนหลังช้างป่าที่เคยเป็นแม่ของตนเองเนี่ยวิ่งเข้าไปในป่าพร้อมกันโดยไม่อาลัยอาวรณ์แล้วก็ไม่เป็นห่วงพระมอเฒ่าแต่อย่างไร ในขณะที่พระมอเฒ่าเนี่ยก็พยายามขับช้างไล่ตามก่องไปนั้นเนี่ย พระมอเฒ่าก็ร้องตะโกนให้ก่องเนี่ยกลับมาแต่ก่องก็ทำเป็นไม่สนใจนะครับ ส่วนช้างป่าเมื่อมีคนกระโดดขึ้นเนี่ย บนหลังช้างเนี่ยแล้วเนี่ยก็ยิ่งจะตกใจแตกตื่นวิ่งหนีกันอย่างรวดเร็ว วิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนระยะเวลาระยะทางเนี่ยระหว่างนั้นนะพระมอเฒ่ากับก่องเนี่ยก็ห่างออกไปทุกขณะ พระมอเฒ่าก็ได้แต่ตะโกนเรียกก่องเอ้ยก่องเอ้ย ก่องก็ขานรับไปว่ากุ๊กกุ๊กกุ๊กนะครับก่องเอ้ยกุ๊กในที่สุดเสียงขานรับของลูกของพ่อก็จางหายไป เพราะ แม่ช้างก็พาก่องเข้าไปในป่าลึก เมื่อพระมอเฒ่าเนี่ยก็ตามลูกชายไม่ทันแล้ว พระมอเฒ่าก็จึงหวนกลับไปหาภรรยาที่เฝ้าอยู่ที่จังรม แต่แล้วอนิจจาพระมอเฒ่ากลับมาถึงจังรมได้แต่พบรอยเลือดและเศษเนื้อกระจัดกระจายอยู่นั้น พระมอเฒ่าก็รู้แล้วว่าโอ้โห เนี่ยฝีมือของเสือแน่นอนเสือได้เข้ามากัดกินภรรยาของตน มีเหลือเพียงแค่เศษเนื้อของแขนนางเท่านั้น พระมอเฒ่าจึงหมดสิ้นความหวังแล้วทุกอย่าง ลูกก็เสียเมียก็ตาย พระมอเฒ่าจึงเก็บเอาเศษส่วนนะครับของแขนของนางเนี่ยของเมียของพระมอเฒ่าเนี่ยที่เหลือเอาไว้ผูกมัดไว้ที่บ่วงบาศนะครับเดินกลับบ้านด้วยความสลดรันทดใจ นะครับไม่สามารถที่จะบรรยายได้เพราะว่ามันเศร้ามันทุกข์มันทรมานเพราะเสียทั้งลูกเสียทั้งเมีย เมื่อพระมอเฒ่านะครับเดินทางกลับมาถึงบ้านบรรดาหมอช้างต่างๆก็เข้ามาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของท่านที่ออกไปนะครับ ที่ออกไปล่าไปคล้องช้างคนเดียว พระมอเฒ่าจึงตอบด้วยความหมดสิ้นแล้วทุกอย่างในชีวิต พร้อมกับ ตำแหน่งพระมอเฒ่า ท่านทั้งหลายอย่ามาถามอะไรเราเลย บรรดาหมอช้างทั้งหลายต่างก็มองเห็นด้วยความโศกเศร้าเสียใจ ในตาของพระมอเฒ่า จึงต่างก็ร่วมแสดงความเสียใจ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นกัน ส่วนฝ่ายพระมอเฒ่าก็ได้ประกาศขึ้นท่ามกลางที่ประชุม หมอช้างทั้งหลายว่า เราหมดสิ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปท่านทั้งหลายอย่าได้กล่าวถึงเราอีกเลย เราขอฝากชิ้นส่วนที่เป็นบ่วงบาศที่มีแขนนางติดไว้ด้วย ถ้าเข้าป่าให้พูดถึงก่องทุกครั้งเพราะเขาได้เป็นเจ้าของช้างทุกเชือกในป่าแล้ว และเวลาฝึกหัดช้างทุกครั้งก็ให้เรียกถึงก่องด้วยทุกครั้งเช่นกัน พระครูประกำ เมื่อเห็นเป็นเช่นนั้นจึงเข้าไปรับคำสั่งอาสาที่จะรับและรักษาประเพณีนี้ไว้ โดยจะไม่อนุญาตให้พ่อกับลูกเข้าป่าไปด้วยกัน และจะไม่อนุญาตให้นำภรรยาไปด้วย นอกจากนั้นหากช้างเชือกใดถูกหมอช้างคล้องมาได้ ก็จะไม่อนุญาตให้หมอช้างคนนั้นนั่งคอช้างเข้าป่าโดยเด็ดขาด ดังนั้นระเบียบประเพณีการคล้องช้างเช่นนี้ จึงมีไว้จนปัจจุบัน โดยนับถือพระครูประกำเท่านั้น พระมอเฒ่าจะไม่มีอีกต่อไป นี่คือตำนานของพระมอเฒ่า ตำนานพระมอเฒ่าเป็นนิทานพื้นบ้านของชาวกุย ชาวกุยก็คือชาวส่วยนั่นเองนะครับ เป็นชนเผ่าหนึ่งนะครับ ของชาวสุรินทร์ชาวอีสานใต้นะครับ ชาวกุยยอจึงนะครับ ที่ยึดถือว่าผีประคำเนี่ยหรือพระครูประกำเนี่ยก็คือวิญญาณอันสูงสุดที่คอยปกป้องนะครับ คุ้มครองช้าง ส่วนชื่อกล่องเนี่ยเป็นลูกชายของพระมอเฒ่าที่มีอดีตชาติเป็นลูกช้าง ผู้ตามหาแม่นั้น ได้รับการยกย่องให้เป็นวิญญาณคอยปกป้องช้างป่า ปัจจุบันหมอช้างชาวกุยหรือชาวส่วยเนี่ยจะเอ่ยชื่อกล่องร่วมในพิธีต่างๆที่เกี่ยวกับช้างเป็นเยี่ยงอย่างในเรื่องของความกตัญญูได้เป็นอย่างดีครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของตำนานพระมอเฒ่านะครับ ตำนานเรื่องเล่าของคนสุรินทร์ที่ว่าไปเรื่อยได้หยิบยกมาแบ่งปันนะครับ เล่าขานตำนานพระมอเฒ่า ตำนานการจับช้างไทยนะครับ แต่โบราณโบราณของคนสุรินทร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคุณชายโอ๊ต Vlog Life Channel ครับ